ตัวเองคิดว่าชีวิตตัวเองมีค่ากี่บาท ลองค่อยๆคิดนะอุ้ยคำถามง่ายๆอ่ะตอบไม่ได้ งั้นเปลี่ยนคำถามอีกนิดนึงเหมือนในคอนเทนต์ที่เขียนไว้ ถ้าตอนนี้ตัวเองไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองมีค่ากี่บาท งั้นลองไปถามนายจ้างตัวเองดูแล้วกัน เขาซื้อชีวิตคุณในแต่ละวันน่ะกี่บาท เอ้าจริงๆ ก็ในเมื่อมันไม่มีตรรกะที่อะไรเลยที่จะมาบอกว่าชีวิตเรามีค่ากี่บาท ลองไปถามคนที่คุณขายชีวิตคุณให้เขาดูสิ คุณจะได้รู้ไงว่าเขาซื้อชีวิตคุณไปอ่ะในมูลค่ากี่บาท เราทุกคนเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตใช่ไหมเราก็ได้ยินคำนี้โคตรบ่อยเลย หลายๆคนพิมพ์มาบอกว่าหาประเมินค่าไม่ได้ประเมินค่าไม่ได้ แจ๋วเลยอ่ะกี่บาทดีอ่ะประเมินไม่ได้อ่ะชีวิตกูแม่งโคตรมีค่าเลย แต่ทุกวันนี้กูเลือกไปทำงานเดือนละกี่บาท เดือนเท่าไหร่ เดือนละ สองหมื่น เพื่อจะใช้ชีวิตจริงไหมคุณขายเวลาของคุณ คุณขายชีวิตของคุณเองเพื่อแลกกับเงินก้อนนี้จริงไหมมีนายจ้างตีราคาให้เรียบร้อย มีตัวเราเองตกลงรับค่าจ้างเท่านั้นด้วย นั่นแหละครับมูลค่าชีวิตเรา หรือไม่จริงอ่ะ ถ้าเกิดตอนนี้คุณมี สองหมื่น บาทต่อเดือน ที่คุณไปทำงานประจำหรือคุณไปขายของตลาดนัด แล้วคุณตัดกำลงกำไรอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย หารเลยครับหาร สามสิบ ก่อนเลย แสดงว่าวันละ หกร้อยหกสิบหก บาท วันละ หกร้อยหกสิบหก บาท หารด้วย แปด นะฮะ ผมใช้มาตรฐานค่าเฉลี่ยของการทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน แสดงว่าชีวิตเรามีค่าที่เราขายออกไปชั่วโมงละ แปดสิบสาม บาท นี่คือมูลค่าชีวิตที่เราเนี่ยควรจะได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอก อยู่กับครอบครัว มีความสุข มองเห็นโลกกว้าง อะไรก็ตามแต่ครับ เราเป็นคนเลือกที่จะรับค่าจ้างเท่านี้ด้วยตัวเราเอง ถูกไหม ไม่ได้ดูถูกกันเลยนะโอ้ย อย่างนี้เนี่ย กูทำงานแค่เดือนละหมื่น แสดงว่ากูค่าตัวน้อย กูมีค่าน้อยไหม ไม่ใช่ครับ อ่ะ งั้นผมถามต่อ ความแตกต่างของเรื่องมูลค่าชีวิตของเรา มันต่างกันที่ความรู้หรือเปล่า สำหรับผมนะ ผมว่าไม่น่าใช่ คุณเคยเห็นด็อกเตอร์เป็นลูกจ้างคนจบป สี่ไหม คุณเคยเห็นคนจบปริญญาตรีเป็นลูกจ้างคนเรียนไม่จบป หกไหม ถูกป่ะ นั่นแสดงว่าความรู้ไม่ใช่ตัวตัดสินฮะ แล้วมันคือมันเกี่ยวกับอะไรอะโอกาส โอกาสมีลอยเต็มอากาศไปหมดเลยครับ อยู่ที่ว่าตัวคุณเองอะเลือกจะรับมันหรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่เกี่ยวข้องที่สุดเลยฮะ คือการเลือกทำครับ มูลค่าชีวิตที่เราใช้ทุกวันนี้ เราเป็นคนเลือกเองเสมอครับ ไม่มีใครมีค่ามากกว่ากัน แต่เราเลือกที่จะรับเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ตัวเราเองเลย มันคือสิ่งที่คุณเลือกครับ คุณเลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้ งั้นที่ผมถามไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ ผมบอกว่าแล้วถ้าเกิดคุณมีรายได้ชั่วโมงละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทละครับ คูณ แปด ชั่วโมงนะครับ นี่คือชั่วโมงการทำงานของมนุษย์ปกติ แสดงว่าคุณมีรายได้วันละ สามหมื่น บาทครับ คูณ สามสิบ วัน คุณมีรายได้อยู่ที่ เก้าแสน บาทต่อเดือน ตอนนี้ผมมีรายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ เก้าแสน บาท ผมออกมานั่งไลฟ์คุยกับพี่หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมมีรายได้เข้ามา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็นเพราะยศเรียนจบสูงเหรอครับ ไม่ ผมเกเร แล้วผมก็เรียนไม่จบฮะ แล้วผมได้โอกาสดีกว่าทุกคนเหรอ ก็ไม่ใช่ ไอคนที่ได้โอกาสดีพร้อมๆกับผมแต่ไม่ได้แบบนี้ก็มีจริงนะ เพราะฉะนั้นประเด็นมันอยู่ตรงนี้เองที่ผมอยากจะส่งต่อเรื่องราวฮะ เรื่องราวในวันนี้คือคุณกำหนดชีวิตคุณเองได้ คุณเลือกรับโอกาสอะไรก็ได้ในโลกนี้ครับ เออ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วคุณเห็นว่าคุณเก็ตกับโอกาสนั้นได้ คุณก็แค่ทำมัน แล้วถ้าเกิดคุณทำสำเร็จอะทีเดียวพลิกชีวิตโบ๊ะเลยนะ ผมมีรายได้นาทีละหกสิบสองบาท ถ้าพี่เป็นคนได้แบบนี้ชีวิตพี่จะเป็นยังไงครับอ่ามีคนบอกมา มันขึ้นอยู่กับความสามารถตนเองและศักยภาพในตัวเอง เป็นสองส่วนที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย แต่รู้อะไรไหม สองเรื่องนั้นเป็นสองเรื่องที่พัฒนาได้ เรียนรู้ได้ มันไม่เกี่ยวกับโชคชะตาราศีหรือสิ่งที่มึงเกิดมาแล้วคุณพ่อคุณแม่กูเป็นแบบนั้น กูต้องอย่างนั้นกูต้องอย่างนี้ ไม่เกี่ยวเลย แล้วถ้าไม่เลือกที่จะพัฒนา ไม่เลือกที่จะปรับปรุง ไม่เลือกที่จะเพิ่มพูนศักยภาพของตัวเรา ก็ไม่น่าแปลกใจป่ะครับ ที่ทำไมชีวิตเราถึงมีค่าไม่เท่ากัน เพราะเก่งเหรอ เพราะเรียนสูงเหรอ เพราะเฮงเหรอ ไม่เลยครับ เพราะเลือกที่จะทำเพื่อให้ได้แบบนี้ ผมใช้เวลาระหว่างพักผ่อนอยู่ที่ฮ่องกงมาส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับพี่ๆน้องๆ บุญกุศลที่พวกเราได้มานะครับ จากการไปทำบุญสถานที่ต่างๆในฮ่องกง ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่เราสักการะบูชามา ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่ๆน้องๆทุกคน ประสบความสำเร็จหมดหนี้หมดสินมีเงินล้านเข้าบัญชีภายในสิ้นปีนี้ทุกคนนะครับ สาธุ